สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านครับผมนะครับสายนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วนะครับ ผมก็ มาอัปเดตวิธีการ เพาะเลี้ยงหนอนนกกันสักหน่อยนะครับผมนะครับ เช้านี้ก็ นำผักนะครับผมนะครับเป็นเศษ ใบคะน้านะครับ ก็ นำให้หนอนนกนะครับสำหรับท่านที่ หาน้ำไม่ได้นะครับ เราก็ ใช้สเปรย์นะครับอย่างนี้นะครับฉีดให้น้ำก็ได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ก็มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ มีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาว่าเราจะแยกเพศพ่อแม่พันธุ์ หนอนนกยังไงนะครับผม นะครับหนอนนกนี่นะครับก็เกิดว่า เราเพาะขึ้นมาแล้วได้ดักแด้แล้วก็ได้เป็นตัว พ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ต้องแยกนะครับผมนะครับเพราะว่ามันจะดูยากนะครับ เราจะดูไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับผม นะครับวิธีการก็คือ นะครับให้เรา หากระบะมานะครับถ้าเกิดว่าเราเพาะดักแด้ได้แล้วได้พ่อแม่พันธุ์แล้วเนี่ยนะครับ ให้เราหากระบะมาแล้วก็เอาอาหารรองพื้นเลยครับผมนะครับประมาณ1 เซนติเมตรนะครับผมนะครับไม่ต้องหนามากนะครับใช้ อาหารไก่เล็กก็ได้นะครับผมรำข้าวหรือว่ารำข้าวสาลีก็ได้นะครับอันนี้ผมก็จะ ใช้เป็นลำอาหารไก่เล็กนะครับผมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ตักลงไปรวมกันเลยนะครับผมนะครับตัก หนอนนกตัวที่โตเต็มวัยลงไปรวมกันเลยนะครับไม่ต้องแยกไม่ต้องอะไรนะครับเพราะว่ามันดูไม่เป็นเราก็ นำไปรวมกันนะครับแล้วก็3 วันให้น้ำ1 ครั้งนะครับผมนะครับ หาผักนะครับพวก แตงกวา พวกใบผักกาดขาวพวกกระหล่ำไม่ได้ก็ใช้สเปรย์อย่างนี้นะครับฉีดนะครับผมฉีดลงไปเลยนะครับฉีดพอให้ชุ่มๆนะครับผม นะครับผมแล้วก็ปล่อยไว้ ประมาณ 6 วันนะครับผมนะครับไม่เกิน6 วันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ลูกหนอนนกโตขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไซส์ นะครับ จะ ไม่ขนาดจะไม่ต่างกันมากนะครับถ้าเราไว้ประมาณ10 วันเนี่ยไซส์จะต่างกันครับเวลาหนอนนกโตขึ้นมานะครับ ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาได้พ่อแม่พันธุ์หนอนนกมาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ต้องแยกนะครับผมก็ นะครับตักมารวมกันอย่างนี้เลยนะครับคัดมารวมกันไว้อย่างนี้เลยนะครับปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันไปนะครับ นะครับผมนะครับ ผม ก็มีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาอีกว่าเพาะมาแล้วทำไมไม่เห็น มีลูกหนอนนกนะครับผมนะครับไม่เห็นมีไข่หนอนนกไม่เห็นมีลูกหนอนนกนะครับก็คือ ไข่นะครับจะปนอยู่กับอาหารนะครับผม นะครับไข่จะปะปนอยู่กับอาหารนะครับแล้วก็อยู่ที่พื้นกระบะนะครับผม พื้นกระบะพื้นภาชนะที่เราเพาะนั่นเองนะครับผม นะครับ นะครับผมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ล่อนเอาพ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ ไปใส่กระบะอื่นถ้า ครบ 6 วันแล้วนะครับผมนะครับครบ 6 วันแล้วก็ แยกไปใส่กระบะอื่นหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมก็ ปล่อยให้หนอนนกเพาะออกมาเราจะเห็น ตัวหนอนนกนะครับก็ ประมาณนะครับอายุ 1 เดือนเราจะเห็นเริ่มเห็นเป็นตัวเล็กๆนะครับ ขยับยุกยิกยุกยิกนะครับผมตัวเล็กๆที่อาหารนะครับผมนะครับ นะครับก็ มา แนะนำแล้วก็มาไขข้อข้องใจให้กับสมาชิกนะครับที่ติดตามผมนะครับหรือว่าท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ พ่อแม่พันธุ์หนอนนก นะครับผมเราตักมารวมกันเลยเราไม่ต้อง มาคัดแยกหรือว่าสงสัยอะไรว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ คัดได้มาแล้วก็เอามาใส่รวมกันในภาชนะอาหารนะครับผมนะครับส่วนลูกหนอนนก ถ้า อยากจะเห็นตัวก็ประมาณ 1 เดือนนะครับเราจะเริ่มเห็น ลูกหนอนนกนะครับไข่ก็จะปะปนอยู่กับอาหารนะครับวันนี้ก็ มาอัปเดตมา แนะนำกันนะครับช่วงนี้ผมก็ เข้ามาดูบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า มอดหน้าร้อนมอดลงเยอะนะครับผมนะครับ นี่นะครับก็พอไว้อย่างนี้นะครับ ก็ให้อาหารนะครับผม นะครับตัวไหนเริ่มเป็นดักแด้แล้วเราก็ตักออกนะครับอย่างเงี้ยนะครับเข้าดักแด้แล้วเราก็ ตักออกนะครับผมตักแยกเพื่อกัน หนอนนกตัวที่ยังไม่ได้เข้าดักแด้นะครับกัดกิน พ่อแม่พันธุ์ที่เราจะ ใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับผมก็ ถ้าใครมีผักก็ให้ผักก็ได้นะครับผักกาดพวกกระหล่ำนะครับผมนะครับ แตงกวาเนี่ยก็ให้น้ำได้นะครับผม3 วันให้1 ครั้งนะครับผมถ้าเกิดท่านไหน หาผักไม่ได้ก็ใช้สเปรย์ฉีดน้ำนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตก็คิดว่าน่าจะหายข้อข้องใจกันนะครับเกี่ยวกับการเพาะหนอนนกนะครับวิธีการ ดูพ่อแม่พันธุ์หรือว่าดูลูกหนอนนกก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมฝาก กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ การรับชมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสำหรับท่านมือใหม่หรือว่าท่านที่สนใจอยากจะ เพาะ เลี้ยงหนอนนกนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ